สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำคลิปขอความอนุเคราะห์ท่านผู้รู้นะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมอายุ 5 ปี นะครับ เพิ่งติดทวายครั้งแรก แต่ว่ามันไม่ติดลูกครับ ลูกมันไม่จับนะ อันนี้มีอยู่ลูกเดียว นะครับด้านนี้ก็มีหนึ่งลูกเหมือนกัน นะครับ แต่ต้นมันก็งามดีอยู่ครับ ต้นมันงามดีอยู่ จะดูไกลๆนะครับ แต่ก่อนผมไม่ค่อยได้เอาใจใส่เขาเท่าไหร่ นะครับ มันจะมีต้นมะกำปกคลุมอยู่ ผมเพิ่งตัดออกครับนี่ เพิ่งตัดออกเมื่อ 2-3 วัน มันไม่ค่อยโดนแดดหรือยังไงไม่รู้ครับ แล้วด้านตะวันตกก็จะเป็นกอไผ่ กอไผ่ของ เพื่อนบ้าน นะครับ ผมมาปลูกใกล้ ต้นไผ่หรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วก็จะมีต้น กระถินอยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะนั้นท่านใดมีวิธีการ ที่จะให้มัน ติดลูก ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพราะว่า จันตัวนี้มันกำลัง จะเริ่มออกตามมาอีกหนึ่งจันนะครับ แล้วก็จะมีจันตรงนี้อีก นะครับกำลังแทงออกมานะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์ พี่ๆในกลุ่มปลูกมะพร้าวด้วยนะครับ ตรงพื้นครับตรงพื้น แต่ก่อนมันรกมากนะครับ มันจะมีหญ้ามี อะไรคลุมอยู่ผมก็เพิ่ง ทำความสะอาดออก อันนี้ไม่รู้จะถูกหลักการหรือเปล่านะ ครับ รดน้ำวันเว้นวันครับ รดน้ำวันเว้นวันอยู่ เป็นน้ำประปาครับ เป็นน้ำประปา ขอบคุณมากนะครับ